สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพากย์ก่อนเกมจะขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เล่นที่โมลินิวสเตเดียมรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงศ์สงฆ์รับหน้าที่บรรยายผ่าน FIFA23 ในระบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันสำหรับเกมในคู่นี้จะแข่งขันจริงในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนตามเวลาประเทศไทย 18:30 น.ติดตามรับชมกันถ่ายทอดสดได้ทางชูพรีเมียร์ลีกฟุตบอล 1 และ 2 ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันครับสำหรับเกมก่อนแข่งวันนี้ตารางคะแนนครับวูฟเจ้าถิ่นอยู่อันดับ 15 ของตาราง 4 นัดมี 3 คะแนนส่วนทางด้านลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 3 4 นัดมี 10 คะแนนยังไม่แพ้ทีมใครครับสำหรับลิเวอร์พูล 11 รายชื่อของวูฟแฮมตันเจ้าถิ่นในระบบ 4-4-1-1 มีโจเซ่ซาเซเมโดดาวสันคินแมนอิตนูรีแดนกลางมีซาลาเบียมูตินโญ่เลมิน่าแล้วก็เปโดเนโตด้านบนเป็นบาซิอุสคุนยาแล้วก็ฟาบิโอซิลวา สำหรับทางด้านวันนี้ลิเวอร์พูลใช้ 4-3-3 เหมือนเดิมครับอลิซงเบเกอร์อาร์โนโกเมสมาติปโรบสันแดนกลางใช้โซบอสไลคู่ไรอันกลาเวนเบิร์สแล้วก็ทางด้านแม็กอลิสเตอร์สามประสานแดนบนเป็นทางด้านโมฮัมเหม็ดซาร่าดาวินนุนเยสแล้วก็หลุยดีอาร์สวันนี้ผมใช้ไรอันกาเวนเบิร์สนะครับ ตัวกลางใหม่จากบาเยิร์นมิวนิก ถูกต้องหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้าถูกใจน่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลครับสำหรับเด็ก เดอะคอปนะครับผม พี่ทุกวันนี้สำหรับวันนี้นะครับประการใดก็ขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก่อนเกมการแข่งขันจะฟาดแข้งจริงๆในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนนี้นะครับ 18:30 น.ครับลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ทีมใดในฤดูกาลครับอยู่อันดับ 3 ส่วนวูฟผลงานยังไม่ดีครับ อยู่อันดับ 15 ครับมี 3 คะแนนเท่านั้นเกมเริ่มครับลิเวอร์พูลบุกจากขวาไปซ้ายครับสวมชุดสีแดงส่วนเจ้าถิ่นสีเหลืองกุนย่า ยังให้มาที่ซาลาเบีย จอนกลางมาที่ซามิโดคืนไปเจ้ามูตินโญ่ผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นมูตินโญ่นั้น มีรายชื่อผู้เล่นหรือเปล่าพยายามหาดูข่าวครับเจ้ามูตินโญ่ ได้ข่าวว่าจะต่อสัญญา 1 ปีครับหากผิดถูกประการใดเดี๋ยวฝากคนผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับเจ้ามูตินโญ่นะครับ สัตว์ดึกนี้ <laughs> ไปดูเนโตรครับ มัสซิอุสนูเนสนั้นไปทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีข่าวลิเวอร์พูลสุดท้ายท้ายสุดนั้นโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น ปาดหน้าไป <laughs> ชั่วโมงสุดท้ายครับลิเวอร์พูลก็ได้มาเป็นไรอันกาเวนเบิร์สครับ หมายเลข 38 ครับจากไบเยิร์นมิวนิก ผลงานยัง 50-50 ครับสำหรับทางด้านวูฟครับส่วนลิเวอร์พูลก็ยังไม่แพ้ใครแล้วก็ดีอาร์ตโอ้โห 1-0 ครับหลุยดีอาร์ตครับ จังหวะ ทักทายครั้งแรกแล้วก็ได้ประตูจากหลุยดีอาร์ตครับโอ้โห กองหลังของวูฟแฮมตันนั้นปล่อยให้ดีอาร์ตได้มีพื้นที่ แล้วก็โซโล่เดี่ยวซัดด้วยซ้ายครับผ่านทางด้านโจเซ่ซาครับ โอ้โหนะครับ แต่ หมดสิทธิ์จริงๆครับก็ล่อเป้าครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วยิงลอดระหว่างแขนของโจเซ่ซาครับ 1-0 ครับจากหลุยส์ดีอาร์ส เริ่มเกมมาจังหวะทักทายครั้งแรกของเขาด้วยครับ ชั่วโมงนี้มั่นใจครับในนาทีที่ 9 หลุยส์ดีอาร์สซัดให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำวูฟแฮมตันเจ้าถิ่นไปแล้วครับ จังหวะตัดเกมครับโอ้โห ดาวิดนุนเยสครับ super sub ในนัด ชนะนิวคาสเซิล 2-1 เนี่ย10 คนของลิเวอร์พูลนุนเยสลงมาเนี่ย10 นาทีนั้นเป็นเรื่องนะครับ นัดนี้ได้ลงตัวจริงต่อเนื่องนะครับ เปิดขึ้นหน้ามาไม่ผ่านกาเวนเบิร์สมา เห็นชื่ออ่านชื่อแล้วครับทางด้านแรนกาเวนเบิร์สอเล็กซานเดอร์โนครับ หลังจากเบรกทีมชาติมา1อาทิตย์ครับดูฟอร์มยังต่อเนื่องหรือเปล่าสำหรับลิเวอร์พูลครับ ส่วนทางด้านวูฟก็ต้อง ตั้งลำกันใหม่ให้ดีครับไม่งั้นก็โอ้โห ท้ายตารางนั้นลุ้นแย่ครับ เล่นสั้นมาคุณย่าคือหลังมาที่อะไรไม่น่าให้ฟาบิโอซิวาโดนบล็อก โซบอสไลน์ก็เป็นหนึ่งผู้เล่นที่ ทำผลงานได้ดีครับสำหรับโดมินิกโซบอสไลน์ กัปตันทีมชาติฮังการีแล้วก็อดีตผู้เล่นของอาเบนลาฟิกครับ ซาร่า ยังได้อยู่ซาร่าได้ม้วนเข้าซ้ายมาซาร่าได้โซโล่แล้วกดลูกนี้โอ้โห 2-0 จากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โอ้โหสองซ้ายจากดีอาร์ตและซาร่าครับ จ่ายยาลูกนี้ครับ2เม็ดให้วูฟแฮมตันตามลิเวอร์พูล 0-2 ครับแน่มีข่าวนะหูครับกับอัลดิฮัตโอ้โหทางด้าน โอ้โห ขุมทรัพย์น้ำมันจะมาซื้อซาร่านะครับด้วยค่าตัว215 ล้านปอนด์เศษนะแบบ คือจริงๆข่าวมัน ตอบยากครับจริงหรือไม่ก็ไม่แน่ครับแต่ ลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้ว 2-0 จากซาร่าครับ แม้พรีเมียร์ลีกจะปิด ตลาดไปแล้วก็แต่ทางด้าน ทางตะวันออกกลางยังไม่ปิดครับ สุดท้ายท้ายสุดก็จบไปครับไม่มี การซื้อขายอะไรทั้งสิ้นครับแต่ไม่แน่ใจว่า ช่วง ซีซั่นหน้านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคานี้ยังอยู่หรือเปล่าครับทางด้านซาร่า กัปตันอียิปต์วัย 31 ปีครับแล้วเป็นผู้เล่นหลักสำคัญของลิเวอร์พูลด้วยครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดิอาซ ให้ไปครับดาวินนุนเยสดาวินจับยาวครับโดน เก็กดาวซันเกมมาครับฟาบิโอซิวา กุนย่า ซาลาเบียให้กุนย่าอีกครั้งกุนย่ามาที่ฟาบิโอซิวาชีฟขึ้นมาโดนฟาดโดยโกเมสมงตั้งนะครับแรนกาเบนเบิร์ช โกเมสไหลไม่ดีติด เนโต้ครับ เจ้ามูตินโญ่ให้กับเนโต้ ไปโดเนโต้เลาะมาทางซ้ายยังไม่ให้เพื่อนยังล้อมาอยู่อาโนพยายามจะไปบินอิตนูดี เนโต้ ขึ้นกลางมาเจ้ามูตินโญ่แดงไม่สองซอยโอซินวาโอ้โหยัง ตีไข่แตกไม่ได้ครับโอ้บอลไม่ได้หนีมือทางด้านอลิซงเบเกอร์มากมายโอ้เปลี่ยนตัวเลยครับ คาราสดีโอ้ ฟาบิโอซิวานั้นมีอาการบาดเจ็บแล้วโอ้โห ให้ตายสิ โอ้เหมือนยิงจังหวะเมื่อสักครู่นั้นมีอาการฝืนๆครับ โตบสันเอาไปเขี่ยวโอ้โห โอ้โหอลิซงเบเกอร์ครับเกือบพลาดครับนี่ครับดาวสัน ดีบอลไม่ไปตรงกรอบครับ โอ้โห อาโนก็ไม่รู้ว่าวิธีบอลใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าตั้งใจมงผิดไหมครับอาเลสเซอร์เดอร์นะครับกัปตันทีมของลิเวอร์พูลครับ ได้สวมปลอกแขนครับในระหว่างที่เฟอร์กิลฟันไดครับกัปตันตัวจริงนั้น โดนแบนไปอีกนัดครับ หลังจากที่โดนใบแดงในเกมชนะนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์คมา 2-1 ครับ เกมสุดดราม่าสุดๆครับเกมนัดนั้นโอ้โห แม็กลิสเตอร์ครับให้กับโรบสันขึ้นมาที่แม็กลิสเตอร์รอบนึงซาร่าไม่ผ่าน เนลสันเซเมโดครับ10 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลยังนำวูฟอยู่ 2-0 ครับจากดีอาร์แล้วก็ซาร่า ดาวิดนุนเยสทางซ้ายมาหลุยส์ดีอาร์ส แม็กอลิสเตอร์ 1-2 กับดีอาร์ส ซ้ายออกมาที่โรบสันไม่มีธงล้ำหน้าเอายกช้านะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินแม็กอลิสเตอร์พยายามจะ วิ่งทำทางให้เพื่อนครับแหม ต้อง วิ่งกลับมา รับบอลย้อนหลังครับแหมก็เป็นจังหวะล้ำหน้าของลิเวอร์พูลเลยครับตั้งเตะของวูฟแฮมตัน เนลสันเซมิโด จังหวะของเกมนั้นโอ้โห วูฟจริงๆดูดีกว่าแต่สุดท้ายท้ายสุดนั้น โดนลิเวอร์พูลไปแล้วครับ2เม็ด โซบอสไลแม็กอลิสเตอร์ พยายามสกิดสั้นๆนะติดลามิน่า พาสอุสคุนย่า โซโล่เดียวมาไม่ให้ไปทางซ้ายฝากเพื่อนไปที่เนโต้โอ้ยโดนโกเมสดักทางให้ถูกดีอาร์ต อู้ทางขวามีให้ไม่ได้ครับดาวินต้องรอเพื่อนมาที่โซบอสไลน์ ให้มาลุยดิอาร์ตพยับ <laughs> ไม่ผ่านคิวแมนครับ ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก2นาทีครับชิปของวุบเอาโดนมาติส สกัดทิ้งมาก่อนครับ ยังเก็บได้ที่โมฮัมเหม็ดซาร่า ก็ไม่เร่งครับช่วง นาทีสุดท้ายก็จบเกมที่โมลินิวสเตเดียมครับวูฟแฮมตันเจ้าถิ่นยังตามลิเวอร์พูล0-2ครับลิเวอร์พูลได้ประตูจากทางด้านลุยดิอาร์สแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมารับชมเกมกันต่อครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันกับลิเวอร์พูลครับครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำวูฟอยู่ 2-0 ได้ประตูจากทางด้านลุยดิอาร์สแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ 2-0 ที่โมลินิวสเตเดียมสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งขันจริงในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนตามเวลาประเทศไทยนะครับ 18:30 น.ติดตามรับชมกันถ่ายทอดสดได้ทางชูพรีเมียร์ลีกฟุตบอล 1 และ 2 ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันครับเกมคู่นี้ไม่ดึกมากครับลิเวอร์พูลปกตินั้นโอ้โหเล่นทั้ง4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับตี 2บ้างมาที่ซาร่าโอ้โห โอ้บรรยายยังไม่จบครับ <laughs> ซาร่าครับกดโดยสายตรงนี้ให้ลิเวอร์พูลครับขึ้นนำครับ 3-0 ครับ ซัดไปแล้ว2ประตูครับสำหรับซาร่าในเกมนี้ จังหวะเริ่มมาที่ดีอาร์ตก่อนครับสกิดให้ที่แม็กอลิสเตอร์สั้นๆที่ ซาร่าครับมีพื้นที่ยิงได้กว้างกว่าก็เลยจ่ายให้ทางด้านโมซาร่าครับแม็กอลิสเตอร์ครับแอสซิสต์ไป1ครับวันนี้ 3-0 ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ ห่างไว้ถึง 3-0 จากซาร่าในนาทีที่ 50 ครับเริ่มเกมมาแค่ 5 นาทีของครึ่งหลังครับ ซาร่า โอ้ดูไปเล่นอะไรโอ้โหใบแดงครับโอ้โห โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โอ้โหจังหวะไปเข้าข้างหลังครับไม่จำเป็นครับดูครับโอ้โหแล้วผู้ตัดสิน เมื่อโอ้โห กลาเวนเบิร์สพยายามจะไปโวยเดี๋ยวก็ไปโดนใบเหลืองครับโอ้โห กฎกติกาของฤดูกาลนี้ไปโวยไม่ได้ครับโดนใบเหลืองครับอย่างง่ายดายลิเวอร์พูลนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินด้วยครับ3เกมติดนี่โดนใบแดง3นัดแล้วครับของจริงโดน2ครับเดี๋ยวผมพากตามแบบอารมณ์ไปเลยนะครับ <laughs> ผิดถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับหากชอบก็กดไลค์กด Subscribe ที่ช่องพากย์ก่อนเกมนะครับ บรรยายเพื่อให้ได้รับความบันเทิงโซบอสไลน์โอ้โห 4-0 ครับผู้เล่น10คนของลิเวอร์พูลนี่ ดูนี่สนุกมากครับฤดูกาลนี้ เดอะคอปครับโอ้แต่ต้องลุ้นเท้ามือนั้นเกร็งไม่หมดครับ10คนของลิเวอร์พูล ก็ยังโชคดีที่ลิเวอร์พูลนั้น ทำประตูห่างไปถึง 3-0 ก็เล่นยากหน่อยแต่ก็ไม่กดดันมากเหมือนนัดที่ต้องเจอกับทางด้านนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ มีทั้งสายฝนแล้วก็ หิมะโปรยปลายที่โมลินิวส์ครับเจ้าถิ่นตามลิเวอร์พูลไป 0-4 ครับจากซูบอสไลน์ในนาทีที่ 55 ผ่านไป 5 นาทีโดนเองครับ ทางด้านวูฟแฮมป์ตันครับ ยังไม่ฝืนครับ4เกมมี3นัดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนี่นัดที่5ของสัปดาห์ ลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ใครครับนัดแรกนั้นไปสะดุด ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาครับเสมอเชลซี 1-1 นอกนั้นก็เก็บ3แต้มด้วยใจจะขาดเลยครับ มีเล่นง่ายก็คือบอร์นมัธครับทั้งที่ผู้เล่น10คนแต่ก็ยังฝ่าฝืนมาได้ครับ มาดูเกมกันต่อครับนัดนี้ก็อย่างที่เรียนไปยังไม่มีเฟอร์กิลฟันไดค์กัปตันทีมตัวจริงของลิเวอร์พูลครับที่ติดโทษแบนในเกมนิวคาสเซิลครับ ยังใช้ทางด้านท่านรองอย่างเทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับ อาโนอยู่ทางขวาครับให้มาครับโซบัสไล อาโนให้สั้นครับคิวแมนดีดออกมากุนย่า1 ชั่วโมง3 นาทีเศษครับผ่านไปครับ เจ้าบ้านยังตามถึง4ประตูครับ เปโดเนโต้ครับ ก็ยังไม่ผ่านครับ11คนของวูฟแฮมป์ตันก็ไม่ได้ดูดีไปกว่าที่ผู้เล่นเท่ากัน11คนของลิเวอร์พูลครับ พยายามจะเชียร์แล้วครับวูฟไม่ขึ้นนะครับ เพื่อให้เกมมันสนุกเร้าใจมากกว่านี้ครับเอาครับดูแม็กลิสเตอร์เล่นสั้น ไหมไม่เล่นครับ ม้วนรอเพื่อนครับไรอันกาเวนเบิร์ส พยายามบุกมืออ้าวให้สวยที่โซบัสไลมี1ประตูแล้วครับวันนี้กาเวนเบิร์สดีดมาโอ้โหดูสเต็ปเท้าครับแฟนลิเวอร์พูลนั้นชอบใจครับ เรมิน่าครับให้ที่มาติอุสคุนยา พาลุยมา มีทางด้านอาโนวิ่งตามมาโดนล็อกรอเพื่อนก่อนครับกุนย่า ให้มาที่เปโดเนโตเรมิน่ากุนย่าเข้ากลางไม่ได้สวยเจ้ามูรินโญ่สกิด บอลไม่ถึง แก้ไขมาก่อนครับลิเวอร์พูลโดยแอนดรูโรเบร์ตสัน ดาวิดนุนเยสโอ้โหต้องมาล้วงถึง โอ้โหถิ่นแดนตัวเองครับทางด้านดาวิดนุนเยส บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โน โซบอสไล ดาวินโอ้ขออภัยเป็นแม็กอลิสเตอร์ครับกราเวนเบิร์สโยกออกทางซ้ายให้กับโรเบร์ตสันครับก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับนัดแรกของไรอันกราเวนเบิร์สครับ โซบอสไลแม็กอลิสเตอร์โยกไม่ผ่านเลยไม่น่าครับพยายามจะคึงหลอก แหม่เล่นอย่างกับ11คนครับแม็กอลิสเตอร์ ถ้าเกม11คนแล้วว่าสกอร์เท่ากันนี่ก็ลุ้นกันอยู่เกากุนย่าโอ้โหชนคานยังไม่ได้อีกโอ้ มาทิอุสกุนย่าครับ โอ้โหซัดด้วยสายบอลชนคานสนั่นครับ โซบอสไลน์ครับให้ขวามาที่อเล็กซานเดอร์โน แม็กอลิสเตอร์ มาที่โซบอสให้ดาวินโอ้โหยังไม่ได้ครับวันนี้ยังไม่มีชื่อเป็นใส่สกอร์มาที่กาเวนเบิร์สเลาะมายังคืนเพื่อนไม่ได้โรเบร์ตสันคืนมาแม็กอลิสเตอร์โยกได้สวยจังหวะยิงไม่มีแม็กอลิสเตอร์โดนไลมิน่าครับแม่ เย็นช่ำเลยครับลูกนี้โอ้ กาเลดิส ซาราเบีย เจ้ามูรินโญ่ อย่างที่เรียนไปครับเจ้ามูรินโญ่ผมไม่แน่ใจว่า ไปอยู่ไหนตอนนี้ก็พยายามหาข่าวใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกทีแล้วกันครับ บอลของทางด้านโนตีไข่แตกจนได้ครับ ด้วยผู้เล่นที่มากกว่าครับเรมิน่าครับซัดลูกนี้ตีไข่แตกให้วูฟแฮมตันตามลิเวอร์พูลมา1-4ครับ <laughs> ดีใจครับแม่ แฟนบอลวูฟแฮมตันเชียร์โมลินิวส์ครับ โอ้โหโกเมสนั้น โดนจ่าย killer pass ครับ หลังแทบหักเลยตรงนี้ไรมิน่าก็ใส่ด้วยซ้ายครับโอ้โห ด้วยความแรงและเร็วของบอลวิถีพุ่งแบบจรวดครับไม่ทันสำหรับอลิซงเบเกอร์ clean sheet ไม่ได้ครับนัดนี้
Wolverhampton Wanderers goal, number 99,
เลมิน่าครับ ซัดลูกนี้ให้
Mario Lemina.
วูฟแฮมตันตามมา1-4ครับแม้เวลาจะเหลือแค่ทดเวลาเจ็บ3นาทีครับ ผู้เล่นที่มากกว่าครับ ช่วงท้ายเกมครับกาเวนเบิร์ส แม็กเลสเตอร์ให้กับดาวินนุนเยส รอเพื่อนครับ ผู้เล่นที่น้อยกว่าก็ต้องรอกันอย่างเงี้ยกาเวนเบิร์สพยายามไปแย่งแล้วก็จบเกมที่โมนิวสเตเดียมครับ วูฟแฮมตันพ่ายในบ้านให้กับลิเวอร์พูล1-4ครับโอ้โห สนุกเหลือเกินครับวันนี้ด้วยผู้เล่นโมฮัมเหม็ดซาร่าวันนี้ยิงไป2ประตูก็จริงครับแต่โดนใบแดงครับ ผู้เล่น10คนในสกอร์ที่ห่าง 3-0 ก็เล่นง่ายหน่อย ไม่กดดันมากมายครับส่วนทางด้านบุ๊บได้ประตูตีไข่แตกจากเลเมน่าครับ1-4ครับ วูล์ฟแฮมป์ตันแพ้ให้กับลิเวอร์พูลครับสำหรับวันนี้ผิดถูกการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านนะครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก่อนเกมการแข่งขันที่จะฟาดแข่งจริงๆในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนครับตามเวลาประเทศไทย 18:30 น.ครับ ทูพรีเมียร์ลีกฟุตบอล 1 และ 2 ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้หากชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ